ได้
ไอ้
มันจบแล้วคือดาวให้เบอร์หนึ่งเป็นคนนำให้เบอร์หนึ่งเป็นคนนำ
วัดเดอ โอ้โห
ลงแรง ว่าเบอร์หนึ่งโคตรเก่งเลย จบเลยละให้เบอร์หนึ่งเป็นคนนำ
กิน
หนึ่งจะไปไหนดีให้เบอร์หนึ่งเป็นคนนำนะอย่า แบบเริ่มเป็นแบบป่าป่า
Please head toward Wine Barrel Mountain.
เออวันนี้มันเป็นนะสินะ
จะเย็นกว่า
ขอให้น้ำหนัก
Number two,
เรา
leave the team.
มีมีคนแบกแล้วมีคนแบกแล้ว
Negative.
แล้วก่อน เจอ
มีมีคนมาแบกแล้ว
เข้าไปเพื่อเป็น
นะ มีลำโพง
รู้รู้อย่างรู้อยู่
ไม่มี
ที่สังเกต ที่สังเกต
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ตรงนี้เรียก
Number three,
ไอ้เพื่อนอยู่
ว่า
leave the team.
ตรงนี้ มีตีหนึ่งมาไหม ไม่มีเลย
Number four, leave the team.
ให้มา
เออ
อุกุ้งกะอุกังอุกุงกะอุกุงกะ
นะจะเชิญไว้ปักหน้าบ้าน
เก็บปืนร้อยนัดที่กระสุนเหลือแค่
Mark, M two forty-nine.
ทีนี้ถ้าถ้าโทรไปไม่รับก็ถือว่า
ไม่รู้
ปฏิเสธเงินนะ
ไม่ไง
เอาจริงเนี่ยดูดิยาโทรไปตั้งกี่ครั้งเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอายักษ์โทรไลน์มา
ข้างหน้ามีข้างหน้า
รับเป็นเปล่า
ไม่รู้
อ่ะโทรมาที่โทร
เก่ง ในที่สุด
นี่ไงดังด้วย
ปืนก็เป็นของข้า
ดังแต่ว่ามันไม่ อ๋อ เฉยๆแต่มันไม่ขึ้นไอ้นี่
มันดังจากเรื่องนี้เปล่า
อ๋อเหรอเออ
เอาไม่ขึ้นอ่ะ
วันนี้พี่หนึ่งวันนี้พี่หนึ่ง
เอาทีละแต่มันก็ต้องขึ้นดิ
ไม่ขึ้นนี่
ใครโทรมาใครโทรมาใครโทรมา มีการอีกวางไปหา
Mark,
เพื่อน
Lord of Power Legend card.
การ วางไปหาเพื่อน การวาง
ดังเลยเครื่องนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลย
ไปหาเพื่อนเร็ว
ไหนเปิดไลน์ดิ ดิ เปิดดิเปิดดิก่อน
นี่ทางบันได
จะไม่รับ
ไม่มีกระสุนปืนเลยเลยเหรอ
ไม่ได้ยินอะไรใครโทรมาใครโทรมา
คือบอกว่าใครโทรมา
ไม่ใช่ถึงไม่ถึงไม่นั้นไม่ได้ยิน
สามมีไปละ
ไม่ได้ยินแต่เพื่อนบอกว่าใครโทรมาวะ
ไม่ใช
อยู่ๆก็ไปเข้าอีเมลเฉย
่ แต่จริงชื่อ
มันอยู่ๆฉันก็ไปเข้าอีเมลเฉย อยู่ๆเลื่อนไปเข้าอีเมล
ไม่ได้เลย ถ้าไม่รับเนี่ยได้ได้มีหลักฐานอยู่ในเครื่องงานนะ
แล้วไม่เอาละ ต้องมีสมาธิเอาไว้
หนูไม่ได้ยิน
หนู
Marked
หนูหนู
Poseidon Legend card.
หนูไม่เห็นแต่เพื่อนหนูรู้
โดดังขนาดนี้เพื่อนไม่รู้ได้ไง
เฮ้ย สวัสดีวัยรุ่น
ใคร โอ้สวัสดีวัยรุ่นอาการเป็นยังไงบ่งหมอสิ
เองก็ เมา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 อ่ะเมาอ่ะ
เมายาพิษ
มีคนยิงมีคนยิงบนภูเขามีคนยิงบน
เมายาบ้า
Marked
ภูเขาด้วย
Shadow Warrior Legend card.
เมาเมา
นี่เก็บของครบแล้ว
ส่วนเบอร์สองไม่เอา
อะไรก็ครบครบไปหมด
เบอร์สองมีคีย์การ์ดชุบเร็วเด้อ
สไนมา
เยี่ยง
ตอนนี้มีสไนแล้วครบหมดหมด
เยี่ยง
ช่วยด้วยหมูติด
เกลี้ยง แต่ว่ายังไม่หมดเรื่องศัตรูนี้แหละ
ช่วยด้วยหมูติดเนี่ยหมูติด หมูติด
เชด
อ๋อไม่ใช่ ข้างล่างน่ะ
โอ้ my goodness โอ้เชด
เฮ้ย มี มีคนยิง
บอทก็มี คนก็มา
บอดเหรอ บอดเหรอ
บอทอันนี้บอทอันนี้บอทส่วนข้างหลังเรา
โอเคโอเคแสดงว่าไม่ต้องยิง
มนุษย์ คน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 หลังคนหลัง คนหลังใครมีใครมีปืนสไนขอขอปล้นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้
ว่ามี มีปืนหรอมีแต่พามีแต่พาแล้วก็มีปืน
เบอร์สี่หนีมา นั้นตุยตุยแน่
ไม่คือเพราะว่าค่ะมันสำคัญกับกับโลก
หนีก่อน
เรา หนีไม่งั้นเราจะตุยเย่แน่นอน
นายต้องคิด ตัวเองก่อน แล้วแล้วตุย
เอามา เอาพอแล้วเอาพอแล้วตอนนี้มี
ตุยอย่างที่
ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตุยเย่ถ้าเราไม่หนี
บ้านมีคนยิงจะฆ่า
ถ้าเราไม่หนีเราจะตุยเย่
ตรงไหนตรงไหน
เบอร์สองขอ
มัน
ปืนหน่อยเบอร์สองเดี๋ยวขอปืนหน่อยเดี๋ยวเรา
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
คืนให้เบอร์สอง
มันมันมีคนขี่เต่าอยู่ตรงนี้มาเร็ว
บอกว่าขอปืนนะ
ขอปืนหน่อยขอ
โอเคได้ได้ได้
เบอร์สองเดี๋ยวออกมาออกมา
เนี่ยได้ได้ได้
มันมันมีคนขี่เต่าสองอันเลยเนี่ยมาดูดิ
แล้วขอกระสุนนึงได้ขับพาแต่ว่าขอกระสุนอันนี้หน่อยเอากระสุนกระสุนเออแค่นั้นก็พอแล้วพอใจแล้ว
เต่าเต็มเลย
พอใจแล้วพอใจแล้ว
เร็วมีเต่าสองอันนี้มาเอาเร็วเต่าสองอันนี้
นี่ตัวเย่เนี่ยตัวเย่แม่ เออ
เฮ้ย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
มันก่อนที่จะไปยิงตัวชุบก่อน ชุบก่อน
แต่อาจารย์ตา
ชุบก่อนชุบก่อน เบียร์เบียร์
เรียกละ
ชุบก่อนเดี๋ยว
เยี่ยมตา
ไม่รู้
พี่ไปชุบให้
ก็กำลัง
แป๊บ
ก็กำลังปาก็โอเค
แป๊บเดียวก็ตุยเย่แล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้ตัวเย่เดี๋ยววางยาให้มี skill อยู่มี skill มือลั่น
สวัสดีหมอ
ตอนนี้จะดัก
มือลั่น
คน
สวัสดีหมอ
กินน้ำหอกเลยเดี๋ยวกินแก๊ส
ข้าคือหมอ ข้าคือหมอเพราะว่ามี skill หมอว้าไปเรื่อยๆว้าไปเรื่อยๆ
โอ้โห วันนี้จะได้เพิ่มเลือดเสร็จไหมเนี่ย
ทุกคนว้าไปแล้วอ่ะ ว้า ว้า วัด
ต้องกดกดไอไอที่เลื่อนเนี่ย
หลังภูเขาหลังภูเขา
โอเค
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเฮ้ยยังไงกันละ บอดบอดบอด
กดยาค่อยไม่ติดหมดยาค่อยไม่ติด หมดอยู่
จัดการ
ตัวนี้เลย
ปืน ปืนถ้าใช้ปืนเลยนะใช้ยิงที่หัว โอเค
โอเคโอเคแป๊บขอไปเอากระสุนก่อน
รู้สึก
ลงไปเอากระสุน
ตอนนี้เราปีลอยนัดซิ่งเราชอบปี
ตอนนี้มี อยู่สี่ร้อย
ลอยนัดมากเลย
ป้าเพื่อนบ้านตอนนี้ฉันมีกระสุนสีเขียวอยู่สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ใครจะเอามั่ง
ทุกคนตัวเราบั๊กอ่ะ
อยากเราเราอยากเอาได้เราเราอยากเอากระสุนสีเขียวขอหน่อยขอหน่อย
โอ โอเคได้ได้ได้แป๊บแป๊บแป๊บขอยิงก่อนเพราะว่าตอนนี้สังสถานการณ์ดูเดือดมาก
เพื่อนนายเห็นตัวเราเป็นยังไงบ้างอะ เรื่องดูแลเบอร์หนึ่งกับ ดูแลเพื่อนๆไปก่อนนะ
ก็ปกติดีนะปกติดีนะ
อืม
ปกปกติดีนะ
โอ้สงสัยมันตรงที่จอเพื่อนไม่ตรงที่เกม
ตัว ตัวหายบั๊กแล้วช่วยเบอร์หนึ่งก่อน ตอนนี้เบอร์หนึ่งอัดตุยตอนไหนก็ได้
นี่อยู่สถานการณ์เด่นอยู่ ขอปั๊มยาก่อนแป๊บ
กระสุนเขียวว่ามี เบซอน
หมอทุกก่อนตอนนี้หมอ
เบซอนกระสุนเขียวว่า
เบอร์หนึ่งศัตรูเป็น
อ๋อโอเคใช่ใช่
กระสุนเขียว
ลืมลืม
กระสุนเขียวโอเคโอเค
ได้ละ ได้กล่องได้กล่อง ได้กล่องกระสุนสีเหลือง
รถรถถ้ารถบัสก็
เราเรา เราเรามีรถหมูเพราะว่าเรารู้ว่าบนรถหมูอยู่ตรงไหนรถหมูเราเตรียมไว้แล้ว
แล้ว
เราไม่มีรถ
เดี๋ยวขอไปดูไม่เสร็จนะเบอร์หนึ่งก็ไปเอาอันนั้นนะ
แต่ มีแต่รถม้า รถกระตุก
โอ้อยู่ ภูเขาฝั่งนู่น
Marking target location.
เราอยู่เมืองนี้กันดีกว่า
โอ้ใช่ใช่ใช่อยู่เมืองนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเอา
ไม่ต้องเมืองนี้มีศัตรูแน่นอนสบาย
นั้น
เบอร์สอง
เพราะคนของจริงเลยไม่ใช่บอท
ไปอยู่เปล่า
น็อก
ปลอดภัยหรือเปล่า
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไม่เบอร์สอง
สวัสดีไอ้เบนเองมา
ไม่ไม่ เจอเฉย
บอทจริงบอท
ทุกคนตายแล้ว
เดี๋ยวเราปั๊มยาปั๊มยาหมอตายแล้วตอนนี้หมอตายแล้ว
หมอหมออย่าไปใส่แทงคราวหลังอะ
Spot an enemy.
หมอหมอหิวมากกว่าหมอไม่ใช่ใส่แท้งแต่ว่าหมอหิว
Is down.
หิวมากกว่าหมอใส่หิวมากกว่า
Is eliminated. Pick up my respawn coin. Thanks. Is eliminated.
มา จากสอง
Please pick up my respawn coin. Thanks.
ไปช่วยด้วย
ไม่ต้องตัวเดียว ไม่ต้องเดียว
มามาเก็บเหรียญด้วย
ขอถอยก่อนขอถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว
พี่เป็นเรื่องไหวพี่นายมีไฟฟ้านี่ต้องไหว
เบอร์หนึ่ง
ไอเบนิงช่วยเราด้วยเบนิงช่วยเราด้วย
นายไหว
แล้วกดยาแล้วคนมันไม่ติดวะ ปุ่มเราเลื้อมันบักบักอะขอไปรีเกมนะ
อยู่นั้น โอ้โห
เพื่อน
เขา
เดี๋ยว
บอกเขาไปหาไอ้ก่อน โอ้โหเที่ยว
เป็นโหดศาสตร์
แต่ว่าเขาต้องพูดเบาๆหน่อยนะเพื่อน พูดเบาๆหน่อย น้องพูดเบาๆ เนี่ย
เบอร์หนึ่งไหวไหมไหวไหม เอาฉีด
เบนิงฆ่าไปสิบสองตัวแล้วเนี่ย
เข้าไปสิบสองตัวแล้ว
โหราคามาเนี่ย
ตอนนี้เข้าไปสูงตัว เข้าไปสูงตัวเอง สูงตัวไม่มีค่า
เขาวหลังเป็นสาย support อย่างดีกว่าอี
ด้วย เบนิงโอเค
เราไม่
โอ้
เรา เป็นเป็นตัวถ่วง สำหรับตี้ทุกคน
Marking target location.
เดี๋ยวเราไปสาย support กันดีกว่า
เราไปที่ชุบ ก็ดึงเป็นความหวังของหมู่บ้าน หนึ่งเป็น
เออจริง
Negative.
เรารู้สึกเป็นตัวถ่วง
เร็ว หนึ่งเร็วเราเดี๋ยวมาหนึ่งจะล่องไป แล้วก็เรา ชุบเราอยู่ เขาจะนั่งไปชุบเราได้หรือไม่ โอ้ตอนนี้เหลือสิบคน เอ้ยตอนนี้เขาชุบแล้ว
Marking target location.
เดี๋ยวเราเอ้ย เดี๋ยวเราไปสาย support เองแล้วพวกนายไปเก็บศพของตัวเองนะ
เขาชุบเรา เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนเร็วๆเก็บปืนเก็บปืน มาเลย
เราเราเราจะไปเอาศพเดนเราเราไม่เก็บปืนเราเราไปเอาศพศพเดน
ไอ้พวก เก็บศพตัวเองเก็บศพ
ศพศพศพเดน
อะ
Enemy spotted.
ยังให้กระสุนหมดก่อน
เรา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 ไม่เก็บปีหรอกเราไปเอาศพเดน
โอเค
เดี๋ยวขอเก็บแล้วกันนะ
แต่ว่าสงครามน่าจะอยู่แถวๆ เนี้ย
Marking target location.
ตึกไม่อยู่บนภูเขา
ออกไปรูทของดีกว่า โหแต่ว่าของมันก็หมดแหละ เดี๋ยวขอเอดับนะเดี๋ยวขอเอดับก็พอแล้วเอดับ
Negative.
เอดับดิ เออขอเอดับ
Enemy spotted.
เอาปืนส กาด้วย
Enemy spotted.
ให้เบนบอกว่ามีศัตรู จะเลือด
Marking target location. Enemy spotted.
ตอนนี้ไม่มีปืนอะไรเลยเขาเก็บกันหมดเลยไม่มีมีมี
ไอพีสองอย่าอย่าอย่า
เป้า
อย่าไป
มา
อย่าไปห้าวอย่าไปห้าวอย่าอ่ะกับเอหรอกเดี๋ยวมันมีคนยิงทำไงอะตาย
โอเค
ตุเย่ สวรรค์
ตายแน่นอนเฮ้ยมีคนมีคนข้างล่างมีคน
นี่โดน
เขาจะลังยิงเราเขาจะลังยิง
วัน
Is down. Is down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเย่สูง
เก่งเลย
Is eliminated.
เพื่อนเราจะไปช่วยดีไหม
Please pick up my respawn point.
โอ้โหใช้ปืนเหมือนกันด้วย
Thanks.
ตุเย่เลยเราตุเย่แล้วช่วยด้วยเราตุเย่แล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ให้ไปชุบอีกใช่ไหมเนี่ย
รอเราก่อน นายรอเราก่อน
มาดูโก้
ตอนนี้เรา
ดิ
เบอร์หนึ่งโกเย่ละ
ด้วยเราตุเย่ เราตุเย่แล้วช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไปเอามังกร
Please pick up my respawn point. Thanks.
เบอร์หนึ่งไปเอามังกร
เฮ้ยเบอร์หนึ่งคนเก่งอ่ะรีบกลับมาในวงรีบกลับมาในวงแล้วเพื่อน
เอาลอง เบอร์หนึ่งได้ชีวิต
มาในวงไปฆ่า เฮ้ยมาเร็วมัน
Get in.
มังกรมีค่ามากแต่ว่าถ้าเป็นหุ่นยนต์มีค่ากว่านะ
เฮ้ยมังกรมีค่ากว่า
เอาดับไอ้สไลเดอร์ก็ได้
ไปไป
ชุบผีแล้วก็ไปเก็บแล้วก็ไปชุบหน่อยนะชุบตรงนี้เอาวงตรงเนี้ย
Marking target location.
นะ
นี่ไงไม่เชื่อ
Marking target location.
เขาบอกมีศัตรูไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันยิง มันยิงแล้วมันยิงแล้ว ยังไงอยู่ต้องสอบโอ้โหเป็นสามสี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้ว ดูยิงเลยแล้วก็พูดกินปลาพูดกินปลา
ไม่ได้ไม่ได้ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถึงจะได้ต้องให้ใกล้ๆอ่ะหรือว่าปล่อยให้มันตายวงไปเลยนะ
ลำบากเหลือเกินแม่งมังกรนี่ก็ยิงไม่ได้ฮะนะมันก็โดนมังกรอีก
แล้วเราขอไปดูแบต
ศัตรูหายไปยังเพื่อน
มัน เมื่อกี้ไปดูแบตมาแต่ว่าแบตเยอะมากเพราะว่าเพราะว่าแบตนี่อีก
ตุเย่ยังตุเย่
ใช่ยังยังยัง ใช้แบตขึ้นเยอะ
นี่มึงรับเราก่อนเราไปไม่
อีข้างคนข้างล่างก่อน
ไปเลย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 
เข้าเลยไหมอย่าเข้าก่อนเพื่อนอย่าเข้าก่อนอย่าเข้าก่อนอย่าเข้าก่อน โอ้เดี๋ยวเราตายอย่าเข้าก่อนเอาแล้วเข้านี่เหรอ
อย่าอย่ามังกรตุเย่มังกรตุเย่นั่นถอยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
โดนแล้วนะ โดน มังกรจะระเบิดอยู่แล้ว
ถอย
บินที่ไปไกลๆบินที่ไปไกลๆ
อย่าอย่า
นั่นไง โอ้ มังกรได้ทำวงเดียว เฉียดเฉียดนะเฉียดนะ
แล้วก็มี มันถุงมือตอนถุงมือ
ใช้ปีถุงมี
เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนเพื่อนน่าจะตายนะเพราะว่า
Down.
ปั๊มยาแล้วปั๊มยาปั๊มยาเอ้าเป็นหมดเหรอ
Eliminated. Is eliminated.
โอ้โหเหลือแค่ที่เดียวเองเหลือแค่ที่เดียว
มือก็สอง